สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การดูดวงกับหมอดูก้อยนะคะ คลิปนี้เป็นการดูดวงความรักของชาวราศีเมษประจำเดือนตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะที่เข้ามาชมคลิปดูดวงกับหมอดูก้อย ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ค่ะ วันนี้จะเป็นการดูดวงความรักล้วนๆเลยค่ะ ว่าชาวราศีเมษคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายนถึงวันที่ สิบสาม พฤษภาคม มีแนวโน้มว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ ต้องเรียนให้ทราบนะคะว่าเป็นการดูดวงแบบคร่าวๆไม่ได้เจาะจงท่านใดเป็นพิเศษ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ขอได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ชาวราศีเมษในในด้านของคนมีคู่นะคะ คนมีคู่นี่ตัวท่านเองเนี่ย จะเป็นประมาณที่ว่า จัดสรรทุกอย่างอะค่ะ ดูแลคนรัก ดูแลครอบครัว หากมีลูกหลานก็จะดูแลบริวารหมดทุกอย่าง แต่ในขณะที่คู่ครองค่ะ จะเป็นคนที่ทำงาน เอาแต่ทำงาน หรือไม่ค่อยมีเวลามายุ่งวุ่นวายอะไรกับกิจธุระในบ้าน มักจะ มักจะมอบหมายทุกสิ่งอย่างเนี่ยให้เป็นภาระของท่านนะคะ ทีนี้ ตัวท่านเองจะเป็นคนที่ว่าไอ้เรื่องเนี้ยมันไม่มีปัญหาหรอก แต่ปัญหาคือ เวลาตัวท่านเนี่ยมีปัญหา และอยากจะขอคำปรึกษา ท่านจะเกิดอาการที่ว่าคู่ครองอ่ะมักจะอารมณ์แบบ บทจะดีก็ดีดีค่ะ แต่บทจะโมโหก็แบบ เขาเรียกว่าจะมาจะต้องทะเลาะกันก่อนนี้ค่ะ มันทำให้ท่านรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจนะคะ ความรักมันจะไม่ใช่เป็นความรักแบบหวือหวา มันก็ไม่เชิงว่าเป็นความรักที่เบื่อหน่าย แต่มันเป็นความรักที่เหมือนกับ คนรักอะ ทำแต่งานแล้วก็โยนภาระมาให้ท่านตลอด แล้วเวลาจะจะแก้ไขสถานการณ์ท่านกลายเป็นว่าต้องแก้ไขเองเนี่ย ผิดพลาดก็โดนว่า ถามมากก็ไม่ได้ อาการน้อยใจมันเลยเกิดในเดือนนี้ค่ะ มันเป็นความรักที่ท่านอยากจะบอกคนรักว่าขอเวลาให้ฉันบ้าง หรือแบบดูแลใจใส่ความรู้สึกฉันบ้างเนี่ยค่ะนะคะ ก็จะบอกว่า ยังไงก็แล้วแต่ยังรักกันอยู่ แต่ว่าเอาใจใส่ดูแลกันนิดนึงนะคะสำหรับคนที่มีคู่นะคะ นี่มาดูความรักของคนที่ เป็นคนโสดนะคะ เป็นคนโสดในช่วงนี้จะจะเหมือนกับมีคนมา มาพูดคุยมากมาย บางครั้งท่านก็เป็นคนที่ว่าเวลาเจอเพื่อนเพื่อนเพศตรงข้ามเนี่ย ก็คบหาดีๆแหละ แต่ ลึกๆเนี่ยเป็นคนที่ แปรปรวนนะคะ นิสัย นิสัยตัวท่านนี่จะ จะ เหมือนขี้น้อยใจนะ เหมือนโลกส่วนตัวสูงนะ แต่ลึกๆก็ไม่ค่อยจะแน่นอนเหมือนกัน เปลี่ยนแปลงง่าย พอมีคนมาคุยนิดนึงเนี่ย ท่านจะรู้สึกว่าปลื้มละ แต่พอสักพักเนี่ย ข้อแม้มันจะมา ข้อแม้มันจะมาคือ ท่านยอม ยอมรับฟังข้อแม้แรกๆได้ คือคนที่คุณคุยด้วยเนี่ยจะประมาณว่า เฮ้ย ข้อหนึ่ง สอง สาม สี่ นะ อย่าเป็นอย่างนี้ พอยอมรับได้ แต่ช่วงหลังมาเนี่ย จะเป็นคนที่ว่าไม่ชอบให้ใคร หรือคนที่คุยด้วยเนี่ย มา มากำหนดชีวิตของตัวเอง งั้นความรักของท่านมันเลยกลายเป็นความรักที่ ไม่แน่นอน และก็ยังไม่ได้เจาะจงใครเป็นพิเศษ มันจะเป็นคน เป็นลักษณะที่ว่าเป็นคนโสดที่ว่าหาคนรู้ใจจริงๆมากกว่า เพราะว่าเป็นการหาคนรู้ใจที่ต้องการสร้างครอบครัว ถ้าไม่ใช่ ถ้าไม่มั่นใจแล้วก็ไม่รักแล้วเนี่ย จะไม่ค่อยคบหาดูใจกัน เนิ่นนานเท่าไหร่ จะเป็นความรักลักษณะที่เอาแน่เอานอนไม่ได้ นะคะ บางทีรักกับคนนี้หรือแอบคุย เอ่อ พูดคุยคนนี้อยู่ ก็ยังมีโมเมนต์ที่แบบ เออ คุยกับอีกคนนึงได้เหมือนกัน ไม่เชิงรักซ้อน แต่เป็นคนที่ว่า เหมือนคิดว่าเป็นเพื่อนมากกว่า นะคะ คนโสดก็ยังอยู่ในสถานะโสด แต่ว่ายังชอบที่จะหาคนที่ว่าเข้าใจตัวเองจริงๆ แล้วก็รู้ใจตัวเองจริงๆมากกว่า ยังหาคนรู้ใจยังไม่ค่อยได้ค่ะ เอาละค่ะ วันนี้หมอดูก้อยก็ขอจบการดูดวงความรักสำหรับชาวราศีเมษไว้แต่เพียงแค่นี้นะคะ พบกันใหม่โอกาสหน้า ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ